Unshukaitakaushakata
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ8bahtz นะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านในส่วนของ8-30น้องก็วันนี้มีทีมมาแนะนำค่ะทุกคน เอาละนะคะ ก่อนที่จะไปดูท็อปปิ้งและบิสกิตกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะลงอย่างไรให้มันผ่านเนาะนะคะ ในรอบนี้เซฟจะใช้1ฮิวเท่านั้นทุกคน แล้วก็ใช่แล้วค่ะ เราอัด damage ทุก damage ที่เรามีอยู่บนเกมนี้นะคะ ที่เป็น main ของการลงด่านมาลงให้หมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาบอสเขา nerf บอสให้ไหมนะคะ หรือว่าตัวน้องอะไรนะชูก้าเนาะมาแล้วแบบว่าผ่านง่ายขึ้นนะคะ อาจจะ nerf ช่วยนะคะนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเซฟพาไปดูบิสกิตกันอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของ Burning Spike เนาะที่ยังเป็นตัวที่สายแบกอยู่นะคะ แล้วก็ ที่เป็นนะคะตัวของ ตัวอื่นนะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะน้อง Inner Sugar นะคะที่ทำ damage ได้อาจจะยังไม่ได้มากกว่าตัวอื่นเนาะแต่ก็ทำ damage ช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันมีหลอดสีฟ้าขึ้นมาเนาะที่เป็นของบอสอะค่ะ ตัวของน้อง Inner Sugar เนี่ยช่วยได้ประมาณนึงเลยเนาะทำให้มันแบบมันแตกไวหรือมันเลือดลดไวนะคะ เรา burn เลือดบอสค่อนข้างไวมากๆเลยเนาะถ้าเทียบกับตอนที่เราใช้นักธนูสายลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Shadow Mew นะคะ ตัวของ น้องนะคะนี่ฮิวเห็นไหมฮิวประมาณนึงนี่ฮิวนะคะ ตัวฮิวอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็พุทธคีค่ะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวไหนนะคะ เราสามารถยืมคุกกี้ได้นะทุกคน เช่นเราไม่มีน้อง Eternal Sugar นะคะ นี่เซฟให้ตัวอย่างนี่นะคะ มีคนวางกันเต็มไปหมดเลย เราก็เลือกนะคะ นี่เขามีเพิกเฉยเอาไว้นะคะ เราเลือกค่ะ เพิกเฉยมานะคะ เอาของเราที่มีอยู่ออก หรือว่าใครที่ยังไม่มีก็ใส่ตัวที่ยืมมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ยืมมานะคะ แล้วเราก็เอาไปลงเล่นค่ะ บอกเลยว่าช่วยได้ค่อนข้างดีมากๆเลย เอาล่ะ เมื่อกี้ลืมพาไปดูพวกท็อปปิ้งและบิสกิตนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้เลยค่ะ เซฟก็จะใช้นะคะสำหรับบอสตัวนี้เนาะ เราจะใช้เป็นเพิกเฉยมาเลย แต่ถ้าเราลงด่านปกติอะค่ะ ให้ใช้เป็นพลังโจมตีธาตุไฟนะคะสำหรับตัวของธาตุนั้นๆเนาะถ้าเป็นบอสตัวนี้นะคะ ก็ใช้เพิกเฉยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เพิกเฉยเหมือนกันเนาะ ที่จริงเราใช้เป็นโจมล้วนก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นคลิก็ดีเหมือนกันนะคะ นะคะ ตัวของ Shadow Milk ค่ะ เซฟอยากให้มันออก skill บ่อยๆเนาะ เซฟก็เลยใช้เป็น cool time ล้วนนะคะ แล้วก็ใช้ออฟลองเพิกเฉยค่ะ จาก arena มานะคะ ส่วนของเพียวนะคะ เซฟก็จะเล่นตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเน้นพลังโจมตีอย่างเดียวเลย ให้มัน heal แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะ heal เดี่ยวนะคะ แล้วก็ตัวของบิสกิตก็จะเป็นลดความเสียหายค่ะ อันนี้นะคะ พูดอัคคีค่ะ ก็จะเป็นเพิกเฉยหมดเลยนะคะ damage หลักๆจะอยู่ที่พูดอัคคีกับตัวของ Burning Spike นะคะ 2 ตัวที่เป็น damage เนาะ เพราะว่าธาตุไฟมัน co กันมากๆเลยนะคะ สมบัติก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ยังลงไม่ผ่านนะคะ มาเคลียร์กันให้ผ่านนะ เพราะว่าเราจะได้ในส่วนของเพชรนะคะ ครบด้วยเนาะเวลาเราลงด่านสุดท้ายนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับใครที่ยังติดด่านไหนก็ลอง request มาเนาะเดี๋ยวเซฟจะลองทำแบบโฟกัสแต่ละด่านให้นะคะ ทุกคนเอาล่ะนะคะ อย่าลืมลงนะคะ episode ต่างๆให้ครบเนาะเพราะเราจะได้ของแล้วก็ได้เพชรค่อนข้างเยอะมากๆ เอาไว้เตรียมสุ่มตัวใหม่หรือรอคอยนะคะ ป้าโฮลี่เบอรี่กันใน patch หน้าค่ะทุกคน เอาล่ะนะคะ ถ้าใครดูไหนไม่ทันกด pause ไว้แล้วก็ cap ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการรับชมในวันนี้ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย